สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูตัวอย่างการตั้งสมการพลังงานนะครับสำหรับการไหลในท่อจากถังใบที่หนึ่งไปถังใบที่สองตามรูปนะครับ สำหรับการตั้งสมการนี้ใช้พื้นฐานของสมการเบอร์นูลีนะครับ ใครที่ยังไม่ทราบสามารถเปิดไปดูคลิปเก่าของผมได้นะครับ สำหรับตัวอย่างนี้นะครับ มีหลักการในการตั้งสมการไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ อ่ะเรามาเริ่มจากเราสังเกตจากถังใบที่หนึ่งนะครับ ไหลนะครับไปถังใบที่สอง ซึ่งผ่านระบบท่อของเราก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือจะผ่านทางเข้า นะครับ ผ่านวาล์ว ผ่านเอลโบจำนวนสองตัวนะครับ แล้วก็ออกมาสู่ถังใบที่สองนะครับ อ่ะหลักการตั้งสมการนะครับเราจะเริ่มจากฝั่งที่เป็นถังใบที่หนึ่งนะครับก็คือ สมการ พี หนึ่ง ส่วนด้วย โร จี นะครับ บวกกับ h ความเร็วนะครับก็คือ วี หนึ่ง ยกกำลังสองส่วนด้วย สอง จี บวกกับ h ความสูงนะครับก็คือให้เป็น แซด หนึ่ง นะครับฝั่งที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับ เท่ากับนะครับ ฝั่งถังใบที่สองนะครับก็จะประกอบไปด้วย พี สอง ส่วน โร จี นะครับ h ความเร็วของ ฝั่งที่สองนะครับก็คือ วี สอง ยกกำลังสองส่วนด้วย สอง จี นะครับ บวกกับ h ความสูงนะครับ แซด สอง นะครับ อ่าต่อมาแล้วก็บวกกับ loss นะครับซึ่ง loss จะมีอยู่ด้วยกันสองรูปแบบก็คือความสูญเสียหลักแล้วก็ความสูญเสียรอง นะครับ เพราะฉะนั้นความสูญเสียหลักที่เกิดขึ้นก็คือ F นะครับ friction factor คูณกับ L ส่วนด้วย D นะครับคูณกับ V กำลังสอง ส่วนด้วย สอง จี ครับ นะ ทีนี้สูญเสียรองก็คือสูญเสียจากข้อต่อและ fitting ใช่ไหมครับก็บวกกับ V ยกกำลังสองส่วนด้วย สอง จี แล้วก็รวมกับสัมประสิทธิ์นะครับก็คือค่า K นะครับค่า K ก็จะมีอยู่ด้วยกันก็คือเป็น K ของทางเข้า นะครับ K เข้า ผมเขียนอย่างนี้นะ บวกกับ K ของวาล์วนะครับ อ่า บวกกับ elbow นะครับ ซึ่ง elbow มี สอง ตัวนะครับ อ่า แล้วก็บวกกับทางออกนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นหลักการตั้งสมการของ การไหลระหว่างถังที่หนึ่งไปยังถังที่สองนะครับ ตามรูปต่อไปนี้ นะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับลักษณะที่เป็นรูปแบบอื่นได้นะครับ ทีนี้เรามาดูอีกหนึ่งแบบนะครับ นะ แบบนี้นะครับจะแตกต่างจากแบบที่หนึ่ง เล็กน้อยนะครับ ก็คือ ช่วงที่ทางออกช่วงที่สองนะครับ ก็คือ เราเปิดไปยัง ส่วนต่างๆนะครับ ก็คืออาจจะต่อไปยังท่อหรืออาจจะต่อไปยังท่อจ่ายที่เป็นรูปแบบอื่นๆนะครับ ลักษณะแบบนี้ก็เขียนคล้ายๆกันนะครับ เริ่มจากนะครับฝั่งที่หนึ่งใช่ไหมนะครับ ก็คือ พี หนึ่ง นะครับ ส่วนด้วย โร จี ตัวนี้เขาเรียกว่า H ความดันเนาะครับ บวกกับ H ความเร็วนะครับ อ่ะเป็น วี หนึ่ง นะครับ ส่วนด้วย สอง จี นะครับ บวกกับนะครับ H ความสูงนะครับ แซด หนึ่ง นะ อ่ะเท่ากับนะ ก็เป็นอะไรครับ H ความดันฝั่งที่สองนะครับ บวกกับ H ความเร็วนะครับ แล้วก็บวกกับ H ความสูงนะครับ อ่ะทีนี้ก็เป็น major loss กับ minor loss ตามลำดับนะครับ แล้วก็บวกกับอะไรครับ บวกกับ friction factor นะครับ ส่วนด้วย L ส่วน D นะครับ คูณกับ B กำลังสองส่วนด้วย สอง จี นะครับ อ่ะ เสร็จแล้ว สูญเสียรองนะครับ ก็บวกกับ V ยกกำลังสองส่วนด้วย สอง จี นะครับ คูณกับ นะครับ ก็คือคูณกับค่า K ถูกต้องไหมนะครับ เราดูจากตรงนี้ก็จะมี K ที่เป็นทางเข้า K ของวาล์ว K ของ elbow สองตัวนะครับ แล้วก็ K ที่ทางออกตรงนี้ นะครับ ซึ่ง K ที่ทางออกตัวเนี้ย เรากำหนดว่าเราจะต่อไปยังอุปกรณ์อื่น ซึ่งยกตัวอย่างในที่นี้ก็คือ เราจะไม่ต้องใส่นะครับ อ่ะ เขียนยังไงเรามาดูนะฮะ ก็คือมี K ทางเข้าใช่ไหมอ่ะ บวกกับ K ของวาล์วนะครับ แล้วเราก็บวกกับ K ของ elbow นะครับ ในลักษณะนี้ สำหรับสมการพลังงานตามตัวอย่างนี้ก็จะมีการเขียน ประมาณนี้ครับผม